อุ้ยเดี๋ยวนะ หน้าจอใหญ่เกิน ย่อแป๊บนึง พูดนะครับ ผมขอตบตีกับ โอ บี เอส แป๊บนึงนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง คือไม่เข้าใจว่าทำไมถึง ขนาดไม่ตรง Y โอเค น่าจะได้ละ มันก็ขาดไปนิดหนึ่งเว้ย เซ็งเลยเนี่ย ไดโบสี่ใช่ไหมครับเอ่อไดโบสี่คืออย่างนี้ ส่วนตัวนะเคยผมเคยเล่นไดโบสี่มาก่อน เล่นเป็นพาลาดินด้วย เอ้ยเล่นเล่นคลาสอื่นที่ไม่ใช่พาลาดินแหละ ตอนนี้กำลังสู้รบกันอยู่ว่าทำไมขนาดหน้าจอมันไม่ตรง ขอเวลาสักครู่ พระสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ได้ใช่ไหมพี่อ่าถ้าเกิดว่า เป็นดรูอิดจะเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ได้ครับ แต่ว่าผมเล่นคลาสอื่นนะ ภาพขึ้นไหม ไม่ขึ้น โอเค งั้นเราใช้วิธีนี้ไปก่อน ครับ เสียงมาไหม เช็ค โอเค เสียงมา เพราะงั้นเราใช้วิธีนี้ไปก่อนได้ เอ้า คือเขาไม่เข้าใจทำไม shortcut บางทีมันเด้งไปเด้งมาตลอดเวลาเลยวะ แป๊บ โอเค ไป คลาสที่เล่นครับ Disciple of Varashta ครับ หรือถ้าเรียกอีกอย่างคือผู้ใช้เป็นผู้ใช้สแตนนั่นแหละ
Feel the chill. Pain flows.
สวัสดีคุณเบลคครับยินดีต้อนรับครับ อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ เจมส์คัตเตอร์ ขอบคุณครับ
Serve me.
สวัสดีวิชุดาจ้ายินดีต้อนรับครับ อาการเธอเป็นไงบ้างตอนนี้ งานเกมอวอร์ดไม่ผิดคาดจริงๆใช่ ก็ไม่ผิดคาดเท่าไหร่ว่า
No space for that.
รางวัลที่จะได้จะได้ที่หนึ่ง ก็ต้องให้เขาอะ
Sweat.
เดี๋ยวก่อนนะ หายที่เต็ม โอเค
I need more time.
หลบแป๊บ หายใจเข้าเฮ้อเธอจ้ะ และและหายใจออกไหมสรุปหายใจไม่ออกเป็นหวัดอยู่ แป๊บนึงนะทำไมมัน เฟรมมันรั่วขนาดนั้นล่ะลูก ปวดและจ้ะ ตามนั้นเลย เอ่อประเด็นนั้นเห็นผ่านๆแล้วก็อืมจะว่าไงดี เดี๋ยวน่าจะโดนไม่ใช่น้อยนะจ๊ะ แน่นอน ขอดูก่อนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น Background เอฟ พี เอส Cap Refresh on Target Frame Rate หนึ่งร้อยยี่สิบอ่าโอเค เดี๋ยวของก่อน
What have you learned?
มีอะไรบ้าง โลไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ ขายทิ้ง เออ ไป ขายทิ้ง
Hmm? Anything catch your eye? I'll take it.
Divinity เออ ใช่ เห็นมันผ่านเหมือนกันว่าแต่ใหญ่กว่า Baldur's Gate ต้องรอดูว่าสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง ทำไมเฟรมมันเหลือแค่เนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไปแล้วโอเคครับ เกิดอะไรขึ้นกับกราฟิกเรา ไปมาทายทักทักทาย โอเคครับผม เดี๋ยว แป๊บ โอ้โห พอปรับเป็นคุณภาพลื่นปืนลื่นปืนไหนดี แอล เอ เอ ดิ อ่ะ ปรับเป็นคุณภาพก็ได้เวลาไลฟ์ ไม่งั้นมันแบกไม่ไหว อย่างอื่น โยนโยนไป ใส่อะไรเพิ่มดี แล้วที่งงดราม่านะคือถ้าเป็นไม่ชนะก็ไม่ได้เพชรไง อ่าฮะ ไปเล่นโซนิคครับ โอเคครับ อืม ประเด็นนี้ ฉันจะพูดอะไรได้บ้างไหมนะ คือต้องดูก่อนว่า มันมีการสัญญาว่าจะแจกหรือเปล่า ผมมองว่าถ้ามีการสัญญาว่าจะแจก อ่า อันนั้นน่ะ ผมมันน่าจะผิด มัน มันเหมือนมาติดสินบนน่ะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้สัญญาว่าจะแจก และเขาแจกตอนท้าย ก็ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ขอดูก่อนนะเราใน passive เรามี element อะไรบ้างไหมเนี่ย ถ้าไม่มี element จะลองแหวน Original Sin แล้วนะ เอ่อ attack มีแต่ damage ไม่มี element หาเหวอะไรเลยเพราะงั้น ในเมื่อเขามีให้ลองอ่ะ ลองหน่อย เอ้าแหวนไปซะแล้วโอเคไม่เป็นไร โถว่าจะว่าจะลองหยิบแหวน Original Sin มาใช้หน่อย เจนนิเฟอร์อิงลิชเธอใช่เจนนิเฟอร์อิงลิชพากย์เก่งมากครับ ต้องยอมเขาจริงๆกรณีนี้ เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นอะไร
That's three mushrooms. Go, thank you.
สมมติดราม่าก็เขาน่าจะเก็บไว้เป็น feedback ไว้ทำ ทำนู่นนี่นั่นในปีต่อไปแหละ นี่นะ แต่ทีเขารู้ว่าใช่ครับ นั่นแหละก็ ปล่อยสองค่ายเข้าไป war กันเองครับเราไม่เกี่ยวครับ เรานั่งเล่นเกมต่อไปฮะ อ่าใช่วูว่าเจนนิเฟอร์อิงลิชก็พากย์อยู่เหมือนกันพากย์เยอะมาก แต่ผมไม่ได้โหวตเจนนิเฟอร์โหวต เจนนิเฟอร์อิงลิชนะเพเอ่อ performance นะผมผมโหวตคาโต้คนนัสึ เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทจริง คุยได้แสดงความเห็นวิจารณ์ได้มันไม่ผิด
Didn't break a
แต่ การเถียงประหนึ่งว่าตัวเองเป็นหุ้นส่วนบริษัทอะไรเงี้ย ผมว่ามัน question mark ว่ะ
I need more time.
สวัสดีคุณปอครับ วิจะหมด เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ก็ถ้าใน Path of Exile ก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆเลยครับ คือคนอื่นเขาไปเองเกมกันแล้วอะผมเพิ่งเท่าไหร่เอง Act สาม เลยไปแบบค่อยๆคลานเพราะว่า เรามีไกด์สายนี้แค่คนเดียว แล้วก็ไม่มีคนเล่นสายนี้เลย
I can't do that yet.
ผมบอกกับพื้นที่ในมือถือมากกว่าถ้าลงเกมมันจะพอไหม นั่นสิผมเลยลงเกมมือถือไม่เยอะไงเหลือแค่เกนชินกับลางดาวแล้วก็ มีกันนะครับเกมที่เรา รักและอยากจะกระทืบมันพร้อมๆกันนะคือ Fate Grand Order ครับ รอดูว่าปีนี้ครบรอบสิบปี Fate Grand Order สุดท้ายแล้วจบบท Lost Belt มันจะมีอะไรยังไงบ้าง เกนชินกับบัวไคมือถือผมก็เมมเต็มแล้วใช่ใช่สองเกมนั้นพื้นที่เยอะมาก เยอะจนน่าตกใจ แล้วกูต้องไปทางไหน มาผิดทางใช่ไหม โอเคครับกูมาผิดทางครับ โอ้เฉียบ โอ้โห เออนี่คือเรื่องปกติของนักเวทนะคือนักเวทมันบางแล้วก็ โดนอะไรเขียนนิดเขียนหน่อยก็ตายละ
For your Sihema! I need more time.
คือ playstyle มันจะคนละแบบกันเลยอ่ะ คือตอนสามหลีแรกผมเล่น melee รู้สึกดูสู้ชีวิตกว่านี้เยอะมากอ่ะ อันนี้ดูรู้สึกแบบอ่าค่อยๆตีค่อยๆเดิน ชิลจัดเลยอ่ะ ตอนนี้ลงทะเบียนเกมใน App Store ทิ้งไว้สามเกมโอ้ ลงอะไรไปบ้างครับเนี่ย ลงเยอะจัดเลยอะ
I can't do that yet.
ทางนี้ วิกดผิดโทษ บอสหรือยัง ยังไม่ถึงบอสเลย
Feel the chill.
อาร์ไนฟิลบูโบโตคอลบอนมอนกิลอ่าฮะ โอ้ยอาร์ไนเอ็นฟิลถ้าที่ในมือถือเยอะอยู่นะ ดูจากภาพแล้วผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่
I need more time. Serve me! By Varashta's will.
อ่าเจอบอสแล้ว ตอนแรกห้าสิบหกกิกบูว่ากับรันดาวกินไปแล้วครึ่งหนึ่งจะร้องไห้เข้าใจได้ครับ สองเกมนั้นมันดุเดือด มาก มามามา เฮ้ยอย่าบ่นเยอะลงมาเร็วๆ เฮ้ย
Ah.
What? Vile dark tongue!
ขอบคุณสำหรับกีสติ๊กเอ่ยห้าสติ๊กขอบคุณมากครับที่แวะมาหากันตลอดนะครับ
Not yet.
หายัง เออ
I will never be able to remove this memory from my mind.
นี่แหละวิธีเรียกผู้ใช้สแตนมันจะประมาณเนี้ยก็คือว่า ปกติสายทศเลสปกติอ่ะเขาจะยิงเวทกันรัวๆใช่ไหม ส่วนในเนี้ยจะใช้วิธีว่า เรามีลูกน้องสามคน
At least it was worth it, I suppose. I should take this back to the ziggurat.
นี่นะคุณคิมบอกว่าจะลบทิ้งก็ไม่ได้เป็นเกมหมาที่เรารักทั้งคู่เข้าใจเข้าใจเลยคือเราเล่นมานานอ่ะ จะให้ลบมันก็ยังไงยังไงอยู่ คืออันเนี้ยนักเวทมันมี ปกติเขาจะมีเวทอลังการอะไรเยอะๆใช่ไหมอันนี้คือจะไม่เหมือนชาวบ้านเราคือว่า เราจะมีสแตน คือที่จริงมันเรียกว่าจินแหละ จินแบบ จินนี่จากตะเกียงวิเศษอะไรเงี้ย แต่ผมเรียกว่าเราเป็นสแตนครับ แล้วเราก็เราก็เรียกสแตนออกมาช่วยสู้ได้ เออ เหมาะกับคนเบียวโจโจ้อย่างยิ่ง นี่แหละคลาสที่เราตามหา
Quickly.
เอจี้ชิลโอ้ใส่ไปใส่ไปเลย
Do whatever it takes.
ที่จริงเมื่อกี้เห็ดเราต้องเอาไปปรุงด้วยด้วยนะแล้วเราจะได้ของเพิ่มด้วย แต่ว่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเปิดทางตรงนี้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอเช็คอะไรฝั่ง โอเค เมื่อกี้ผมลองไปเช็คฝั่ง YouTube ดูว่ามีคนดูบ้างไหมสรุปก็ ไม่แปลกใจแล้วกัน
You found it!
ผมจะไม่บอกว่ามากหรือน้อยนะผมจะบอกแค่ว่า ผมไม่แปลกใจ
Let's get this over with. This feeling, like the desert sun. I need more time. Get back! As the current calls. Ah, it fiercely burns. I can't do that yet.
มีใคร stream หมุนบ้างไหมครับแป๊บนึงนะ stream หมุนเหรอ ยังกระตุกอยู่ครับโอเคครับ เช็คแป๊บนึงนะ เดี๋ยวลองปิด